สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ช่องความรวยค่ะพี่น้องมือนี้มาตามตัวเลขแนวทางความรวยกับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาของอาจารย์เสรีค่ะพี่น้องแนวทางความรวยจากอาจารย์เสรีนะคะ มาเปิดตัวรอบแรกของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ เป็นวันแรกเลยนะคะอาจารย์มายังไงไม่รู้นะคะพี่น้องแนวทางหวยไทยกะลงหวยลาวกะมาบัดนี้จวดจาดฟาดซีโตเลยนะคะพี่น้องวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 นะคะสำหรับอาจารย์หลวงพ่อสู่ชุดปลดหนี้นะคะ ยังไม่ส่งตัวเลขแนวทางมาเลยนะคะ นัดซ้อเขียวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ยังไม่ได้ส่งมานะคะ วันนี้แหละนะคะ ยังไงก็รอการติดตามไว้นะคะวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ ไม่มีฤกษ์งามยามดีอะไรนะคะ ไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังนะคะ พี่น้องเรื่องของความอุบัติเหตุเนาะเรื่องของการเสี่ยงในการขับรถขับราเดินทางนะคะ พี่น้องอันตรายมันก็มีรอบด้านเฮาเนาะค่ะ การถูกหลอกถูกโกงระวังให้ดีนะคะ ยังมีอยู่นะคะระวังคนขี้อิจฉารอบด้านรอบข้างของเราบ้างนะคะ พี่น้องลองมองดูนะคะ ความอิจฉาของแต่ละบุคคลนะคะพี่น้องมันจะมาในรูปแบบเป็นมิตรนะคะหรือไม่ก็อยู่ใกล้ๆเรานะคะพี่น้องอยู่รอบข้างเรานี่แหละนะคะ แต่เรามองไม่รู้มองไม่ออกก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ พี่น้องเลขมงคลนะคะ วันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดี แต่ก็มีเลขมงคลให้นะคะ เลขมงคลวันนี้นะคะ มีเลข 2 มีเลข 5 มีเลข 8 และเลข 4 นะคะ แล้วก็เลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้ก็คือเลข 8 อีกอยู่ดีนะคะทำไมนะคะถึงบอกว่าเลขมงคลก็เป็นเลข 8 แต่เลขไม่มงคลก็เป็นเลข 8 เพราะเลข 8 มันจะแรงนะคะ เราจะใช้ในเรื่องใดก็ได้ที่เราคิดว่าอยากจะใช้แบบแรงๆนะคะมันก็ดีในเรื่องดีนะคะพี่น้องมันพูดถึงว่ามันก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเลข 8 เนาะแต่มันจะเป็นเลขแรงแรงในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเรามีการใช้เลขเป็นการผลักดันตัวงานนะคะพี่น้องเราก็ใช้เลข8เนี่ยผลักดันตัวงานได้ ใช้ให้ถูกทางใช้ให้ถูกทิศค่ะพี่น้องมันไม่มีปัญหาอะไรนะคะเราก็ลองพิจารณาว่าเราจะไปใช้กับอะไรในเลข8นี้ ใช้ในสิ่งที่ดีมันก็ดี ใช้ในสิ่งที่ร้ายมันก็ร้ายอย่างนี้นะคะพี่น้องนี่คือการอธิบายแบบสั้นๆย่อๆ <laughs> นะคะแล้วก็มาดูเลขสีมงคลนะคะ สีมงคลคือสีชมพู สีเขียว สีแดง สีเหลืองนะคะ สีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีดำนะคะ แล้วก็เลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกซ้ายเลือกบนเลือกล่างวันนี้ให้เลือกล่างนะคะพี่น้อง ยังไงก็ลองพิจารณาเรื่องสีมงคลแล้วก็เลือกซ้ายเลือกขวานะคะเลือกบนเลือกล่างให้ชัดเจนนะคะในแต่ละบุคคลเนาะใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าสีมงคลต้องใช้ยังไงใช้เสื้อผ้าเรานี่แหละค่ะพี่น้องเป็นเครื่องประดับประดาก็ได้นะคะเพื่อใช้ให้เป็นในชีวิตประจำวันให้มันดีขึ้นพลิกร้ายกลายเป็นดีไม่มีสง่าราศีก็จะมีนะคะด้วยความ ตั้งใจและมุ่งมั่นอยากจะทำสิ่งไหนก็ตามนะคะใช้สีเสื้อผ้าเหล่านี้หรือจะเป็นโบผูกผมเครื่องประดับประดาเป็นสิ่งที่เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะเลขมงคลก็รู้แล้วเนาะ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์ ATM รหัสล็อกหน้าจอรหัสล็อก ATM นะคะ เลือกซ้ายเลือกขวาก็ ซ้ายจะดีวันนี้อะไรก็ตามที่อยู่ด้านซ้ายมันจะดี บนล่างวันนี้เลือกล่างล่างมันจะดีนะคะพี่น้อง ก็ลองพิจารณาซื้อสินค้าหรือว่าจะก้าวเดินไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะพี่น้องก็ลองตัดสินใจถ้าเกิดได้มีโอกาสเลือกนะคะก็ให้เลือกตามที่ซ้อเขียวแนะนำไปนะคะมันจะดีกว่าที่ ไม่มีใครมาเตือนไม่มีใครมาบอกเลยนะคะพี่น้องอย่างน้อยๆก็ได้เก็บไปจำไปคิด อย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่าซ้อเขียวก็ได้แนะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ทุกวี่ทุกวันนะคะ การที่เราจะบังเอิญไปบรรจบพบเจอในเรื่องแต่ละเรื่องของแต่ละวันบางทีเราไม่ได้ตั้งหลักไว้หรอกนะคะพี่น้องมันเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ อาจจะ จุบปับฉับพลันมาให้เราเลือกเราก็ไม่รู้ว่าจะเลือกข้างไหนพอดีได้ยินซ้อเขียวพูดจับไปเลือกเลยนะคะจำแล้วก็เอาไปเลือก <laughs> นะคะเผื่อมันจะดีขึ้นในหลายๆเรื่องราวเนาะก็วันนี้นะคะซ้อเขียวก็ขอฝากด้วยตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาอาจารย์เสรีนะคะอาจารย์เสรีบอกว่าทำสูตรนี้แตกมา2 งวดติดแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาลงช่องให้เรานะคะงวดนี้เป็นงวดที่3ที่ทำมานะคะพี่น้องตั้งแต่ทำสูตรมาเนี่ยนะคะพี่น้องเป็นครั้งที่3แล้ว2งวดติดมันแตกนะคะอาจารย์ก็เลยลองปล่อยลงมาให้เราดูนะคะใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามแนวทางเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เปิดตัวรอบแรกของอาจารย์เสรีนะคะ28 กุมภาพันธ์ 68ค่ะพี่น้องตัวเลขมาในหลัก4ตัวเลยนะคะพี่น้อง4ตัวแตกนะคะแล้วก็มา2ตัว แตกบนล่างนะคะพี่น้องอาจารย์เสรีวิ่งมาเม็ดเดียวเท่านั้นเองนะคะพี่น้อง ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทุกอาจารย์นะคะซ้อเขียวลงไปให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นของซ้อเขียวเองนะคะแล้วก็ สูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยนะคะพี่น้อง ของซ้อเขียวก็แตกนะคะ แตก94 บนนะคะของซ้อเขียวเนาะสูตรแตกจากฝั่งลาวก็แตก89ค่ะพี่น้อง มีพี่น้อง FC ห้องบอกว่าโอ้ยงวดที่แล้วบ่เห็นของซ้อเขียวว่าสั่น ถ้าไม่เห็นนะคะช่วยกดติดตามทุกการแจ้งเตือนนะคะเวลาลงคลิปไหนปุ๊บมันจะได้ดีดขึ้นทุกการแจ้งเตือนเลยนะคะพอเข้าหน้าจอปั๊บจะเห็นเลยนะคะตัวเลขทุกแนวทางนะคะมันจะมาพิจารณากัน ในแต่ละคลิปแต่ละช่วงนะคะ พี่น้อง มันยังไงล่ะ จะเป็นยังไงเรื่องราวมันอยู่ในคลิปนะคะ พี่น้อง ซอเขียวจะเว้าไปรายละเอียดอยู่ในคลิปนะคะ พี่น้อง บางคนก็ส่งการมาขอเลยนะคะ ส่งเบอร์โทรมาขอเลย แล้วก็ไลน์มาขออย่างเงี้ย แล้วไม่รู้รายละเอียดนะคะ ว่าซอเขียวพูดยังไงเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ เข้าออกยังไงนะคะ ก็อยากจะให้เข้าไปชมในตัวเลขทางช่องนะคะ พี่น้อง เพื่อความชัดเจนเนาะ ก็อยากจะฝากไว้ให้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของลุงส่งก็ลงแล้ว สามสำนักดัง เซียนอ้าย หนุ่มภูพาน เซียนอุดรนะคะ แตกหมดเลยนะคะเนี่ย พ่อเซียนเพ็ง เซียนหนองหาน ปู่คำชนนะคะ จะอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ พี่น้อง แล้วก็เซียนอุดร เซียนอ้าย หนุ่มภูพานจะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ สามสำนักกับสามเซียนดังมันไม่เหมือนกันนะคะ พี่น้องลองเข้าไปดูเนาะ เบิ่งเข้าไปชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อค่ะ ให้ขวัญและกำลังใจทางช่องมาด้วยนะคะ พี่น้อง ยังไงก็ขอฝากตัวเลขแนวทางไว้ให้กับพี่น้องเรากับตัวเลขแนวทางของอาจารย์เสรีงวด 28 กุมภาพันธ์ 68 วันศุกร์นี้ แตกเฮแน่นอน ตามตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า มาแล้วค่ะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางเปิดตัวรอบแรกอาจารย์เสรี 28 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ วิ่ง 5 บนล่างค่ะ ชุด 3 ตัวมา 5360 นะคะ 5360 นะคะ พี่น้อง จับคู่เด่นให้ 51 53 57 52 56 50 นะคะ 52 นี่ซอเขียวหลงเขียนผิดนะคะพี่น้อง ที่จริงเลขอาจารย์ไม่มีนะ แต่ซอเขียวไม่รู้เป็นไรวันเนี้ย เขียนผิดตั้งแต่เช้าเลย หรือมันจะมาตัวนี้ก็ไม่รู้นะคะ พี่น้อง เอาลองพิจารณานะคะ ซอเขียวได้เขียนแล้วก็เลยไม่อยากจะลบออกไปนะคะ เพราะตัวเลขอาจารย์ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านตามความเหมาะสมของท่านผู้ชมนะคะ เราเจอกันแต่เช้าวันนี้ค่ะ พี่น้อง เอาความโชคดีมาให้กันสู่คู่สู่คนแบบไม่ได้หวังผลตอบแทน หวังให้พี่น้องเราได้ชมตัวเลขดีๆ มีแนวทางความคิดในการตัดสินใจอย่างฟันธงและแตกปังกันทุกงวด รวยไปด้วยกันในหวยลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยของทุกอาจารย์ดังนะคะ ขอบคุณอาจารย์เสรีที่ส่งตัวเลขแนวทางมานำเสนอลงสู่ช่อง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือหวยลาวก็ตามนะคะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ด้วยความรักและเคารพศรัทธาซึ่งกันและกันนะคะ จงบังเกิดโชคลาภให้กับพี่น้องเราแตกปังๆ ไปด้วยกันนะคะ อยู่คู่ช่องไปนานๆ นะคะ หวยลาวอาจารย์เสรี 28 กุมภาพันธ์ 68 วิ่ง 5 บนล่างค่ะ 3 ตัว 4 ตัวแตกจับให้ 5360 51 53 57 52 56 และ 50 ค่ะ พี่น้องพิจารณาตัวเลขแนวทางให้ ดีแล้วก็จัดไป อย่าให้เสียค่ะพี่น้อง <laughs> อาจารย์ฟันธงมาว่าแตกสองงวดติดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ 3 จังได๋ก็บ่หลุดว่าซั่น อะ ยังไงก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาแล้วกันนะคะ เพราะเราก็เพิ่งรู้ว่าตัวเลขแนวทางอาจารย์เพิ่งมานะคะ สอเขียวก็ยังบ่ทันได้เห็นนะคะพี่น้อง ตัวเลขที่ผ่านมาได้ยินแต่อาจารย์ว่านะคะพี่น้อง อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทองกันสู่คู่สู่คน เจอคลิปไหนก็ขอให้รวยไปด้วยกัน ตามใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ